พุทธังวันทามิ สาธุ ธัมมังวันทามิ สาธุ สังฆังวันทามิ สาธุ สาธุสังเคกาเมจรูเปกิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนาคหาเนเกหวตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจลัทธลวิสเมยาคาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมปทันตา สาธุเด้อเทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่ภูมิวัดภูมิว่าภูมิบ้านภูมิเมืองมเหสักรักบ้านรักเมืองกับผมขอเชิญมาฟังพระธรรมเทศนาอยู่ณ ภูมิสถานที่นี้ก็ข้าเถิด พมมาจโลกาธิปติสัมปติกังอัญชลีอัญชิวลัง อายาชาตาสันติตาสัตตปราชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุรังมณนิยังพุทธเสฏฐังนมิตวา สกลชนะปสาทัง มรสริยังนามวัตถุงปริตังสาระ การะเวทีสัมมาสาธโวดุราสัพปุริสาทั้งหลาย คันธคาถาอันนี้อาจารย์เจ้า แต่งคัมภีร์ เป็นสองอย่างคือคัมภีร์มาลัยหมื่นมาลัยแสน เอาละก่อนที่จะเทศ ต่อไปสำหรับการทำบุญพระเวสสันดรของพวกเรา การเจริญพระพุทธมนต์ก็จบลงไปแล้วตามประเพณี เราก็จะมีการเทศเรื่องมาลัยหมื่นมาลัยแสน เสียก่อนเพื่อเป็นก ได้ปรารภเหตุ มูลเหตุในการที่เราจะได้ ทำบุญพระเวสสันดรมามีความเป็นมาอย่างไร อันนี้ท่านจึง กล่าวไปถึงมาลัยหมื่นมาลัยแสน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ท่านได้ จารึกไว้ในคัมภีร์ ซึ่งพระมาลัยเถระนี้ถือว่าเป็นพระเถระผู้มี อิทธานุภาพสามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศ สามารถที่จะไปนรกไปสวรรค์ก็ได้ ในเช้าวันหนึ่งพระมาลัยเถระท่านก็ไปบิณฑบาต ในบ้านในเมือง เมื่อเสร็จแล้วท่านก็ กลับออกมาจาก เมืองจากบิณฑบาต ก็ได้ เห็นชายทุกขตะเข็ญใจคนหนึ่งแกไป เก็บผักหักฟืน ตอนขากลับแกเห็นดอกบัวในหนองน้ำ เห็นดอกบัวบานสะพรั่ง ก็ มีความคิดว่า อยากจะได้ดอกบัวนี้ไปบูชา จึงได้เก็บดอกบัวทั้ง8ดอกนั้น มาถวายแก่พระมาลัยเถระ ที่ ท่าน เดินบิณฑบาตอยู่นั้น พระมาลัยท่านก็ รับเอาดอกบัวจากชายทุกขตะเข็ญใจคนนั้น แล้วท่านก็ไปพักอยู่ ร่มไม้ แห่งหนึ่ง ท่านก็นั่งฉันภัตตาหาร เสร็จแล้วท่านก็ได้มาคำนึงว่า เราได้รับดอกบัวมาอย่างนี้เราควรจะเอาดอกบัวนี้ไป บูชาที่ไหน เมื่อท่านพินิจพิจารณาดูแล้วท่านก็มาคำนึงว่าวันนี้ก็เป็นวันพระ เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ ควรที่จะเอาดอกบัวนี้ไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อท่านพิจารณาไตร่ตรองดูแล้วท่านก็จึง เอาดอกบัวนั้นเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อไปถึงแล้ว ในวันนั้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อันเป็นที่ประทับของ อมรินทร์อินทาธิราช ท่านก็ได้ เห็นพระอินทร์ แล้วก็มีโอกาสได้สนทนา ไต่ถามพระอินทร์ ว่าท่านเป็นมาจากไหน มาเพื่อประสงค์อะไร พระมาลัยเถระท่านก็บอกว่า มาจากเมืองมนุษย์โลก ปรารถนาที่จะเอาดอกบัวนี้มาบูชา พระเกศแก้วจุฬามณี เนี่ยพระมาลัยเถระก็ถามว่า ได้ยินว่าพระ ศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ท่านจะเสด็จมา บูชาพระเกศแก้วจุฬามณีใช่หรือไม่ พระอินทร์ท่านก็ตอบว่าใช่แล้ววันนี้แหละ อีกสักครู่พระมาลัยพระศรีอริยเมตไตร ท่านก็จะเสด็จมาพร้อมด้วยบริวาร มาบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี อีกต่อไปไม่นาน ก็มีเทพบุตรพร้อมด้วยบริวาร 10,000 พากัน แห่ ล้อมมา ในบริเวณพระเกศแก้วจุฬามณี พระมาลัยเถระท่านก็ถามว่านั่นใช่ไหมพระศรีอริยเมตไตร ที่มาพร้อมด้วยบริวาร พระอินทร์ท่านก็ ตอบว่าอันนั้นยังไม่ใช่ พระศรีอริยเมตไตร ท่านเทวดาองค์นี้ท่านมีบริวาร 10,000 ในอานิสงส์ที่ท่านในขณะที่ยังเป็นมนุษย์โลกอยู่นั้นท่านได้ทำบุญ ให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารแก่สมณะชีพราหมณ์ เมื่อท่านตายแล้วก็จึงได้มาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีบริวารประมาณ 10,000 และต่อมาไม่นานก็มีเทพบุตรอีกองค์หนึ่ง มาพร้อมด้วยบริวาร 20,000 พระมาลัยเถระก็ถามต่อไปอีกว่านั้นใช่หรือไม่คือพระศรีอริยเมตไตร พระอินทร์ท่านก็ตอบว่านั้นยังไม่ใช่ ท่านก็เป็นแค่เป็นเทวบุตรในสมัยท่านยังเป็นมนุษย์ท่านเป็นผู้ที่ชอบให้ทาน ให้แก่สัตว์เดรัจฉาน มีนกหนูสัตว์เดรัจฉานวัวควายช้างม้าอะไรต่างๆท่านก็ มีความเมตตาสงสารให้อนุเคราะห์เขาในเมื่อท่านได้ตายจากโลกนั้นไปท่านก็ได้มาเกิดเป็นเทพบุตร มีบริวาร ประมาณ 20,000 และทีนี้เมื่อ ในวาระต่อไปก็มีเทพบุตร หลายคณะมา บางเทพบุตรบางองค์ก็ มีบริวาร 30,000 บางองค์ก็มีบริวาร 40,000 บางองค์ก็มีบริวาร 50,000 จนกระทั่งถึงบริวาร 90,000 นี่พระมาลัยท่านก็ ถามไปเรื่อยๆว่าอันนี้คือพระศรีอริยเมตไตรหรือไม่ อันนี้ยังไม่ใช่ เป็นเทพบุตรที่เคยสร้างสมบุญญาบารมีในมนุษย์โลกเป็นผู้ เข้าวัดฟังธรรมจำศีลประพฤติธรรมปฏิบัติตั้งอยู่ในศีลห้าท่านจึงได้มาเกิดในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์มีบริวาร 90,000 นี่และต่อมา พระศรีอริยเมตไตรท่านพร้อมด้วยบริวาร 100,000 มีบริวาร 100,000 ท่านจึงเรียกว่ามาลัยแสน พระศรีอริยเมตไตรท่านก็เสด็จมาพร้อมด้วยบริวาร 100,000 นี่เมื่อมาถึง บริเวณพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีก็มีโอกาสได้ สนทนากับพระมาลัยเถระ ว่า ท่านใช่ไหมคือพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ที่จะได้ลงไปตรัสรู้ในมนุษยโลกใน ภพต่อไป พระศรีอริยเมตไตรก็ตอบว่าใช่แล้ว ท่านก็ถามสารทุกข์สุขดิบกับพระมาลัยเถระว่า เป็นอย่างไรในเมืองมนุษยโลกประชาชนเขาเป็นอยู่กันอย่างไร พระมาลัยท่านก็อธิบายความเป็นไปของเมืองมนุษยโลกทั้งหลาย ว่า เขาก็อยู่ดีสบายพวกใดที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ตั้งอยู่ในศีลห้าธรรมห้าพวกนั้นเขาก็มีความสงบสุขสบาย ไม่เดือดร้อน มนุษย์บางพวกก็ ทำแต่กรรมชั่วกรรมหยาบ ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมเขาก็ต้องได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ลำบากลำบน อันนี้พระมาลัยเถระท่านก็เลยอธิบายให้ พระศรีอริยเมตไตรฟัง และยังถามต่อไปว่า อีกนานเท่าไร ท่านจะได้ลงไป ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภพต่อไป พระมาลัยพระศรีอริยเมตไตรก็ตอบว่า ใน คราวนั้น เมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีอายุ ถึง10,000 ปี มีอายุเป็นหมื่นปี จึงจะลงไปเกิด ในมนุษยโลก คือมีอายุหมื่นปีเป็นอายุไขว่างั้นเถอะ ถ้าหากว่า ในยุคที่เขามีอายุยืนถึง 40,000 50,000 ปีนั้นพวกนั้นเขายังมีความประมาท คิดว่าตัวเองจะไม่ตาย จึงไม่เหมาะสมที่จะลงไปโปรด แต่ถ้าหากว่ายุคใดมนุษย์มีอายุหมื่นปี พระศรีอริยเมตไตรก็จะเสด็จลงไป เกิดในมนุษยโลกว่างั้น แล้วพระมาลัยเถระท่านก็ถามว่า ในยุคศาสนาของพระองค์ จะ มีดีวิเศษยิ่งกว่า ศาสนาของพระสมณโคดมอย่างไร พระมาลัยพระศรีอริยเมตไตรท่านก็ อธิบายให้ฟังว่า ในศาสนาของเรา นั้น จะมีแต่คน สดสวยงดงาม ไม่มีใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บ คนหูหนวกตาบอดก็ไม่มี คนพิกลพิการ บ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ก็ไม่มี คนเฒ่าคนแก่เนื้อเหี่ยวหนังยานก็ไม่มี ทุกคนจะอายุยืนนานแค่ไหนก็ดูสดใสงดงามเหมือนอย่างเป็นหนุ่มเป็นสาวว่างั้น และทีนี้เมื่อประชาชนเมื่อมนุษย์ทั้งหลาย ต้องการปรารถนาสิ่งใดอยากจะได้อะไรก็ไป อธิษฐานเอาที่ ต้นกัลปพฤกษ์ว่างั้น เพราะว่าในเมืองนั้นจะมีต้นกัลปพฤกษ์ ถ้าใครปรารถนาอยากจะได้อะไรก็ไปปรารถนาเอาที่ต้นกัลปพฤกษ์ ที่เกิดอยู่ในกลางเมือง นี่ถ้าอยากจะได้เงินก็ไปปรารถนาเอาที่นั่น อยากจะได้ทองอยากจะได้ อะไรอะไรที่ ต้องการแล้วก็ขอไปปรารถนาเอาที่นั่น ไม่มี ใครยากจน ไม่มีคนทุกข์ไร้เข็ญใจ ไม่มีคนพิกลพิการ มีแต่คนรูปร่างสดสวยงดงาม เหมือน เป็นสาวอยู่ตลอดเวลา นี่แหละคือศาสนาของพระองค์ แล้ว 7 วันจะมีฝนตกลงมาครั้งหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายที่เคยเป็นศัตรูกันก็จะไม่เป็นศัตรูว่างั้น นกเขากับกา ก็จะไม่เป็นศัตรูกัน งูกับพังพรก็จะไม่ ทำร้ายกัน แล้วก็สัตว์สา ทั้งหลาย สัตว์ป่าสัตว์บ้าน สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่รังแกกัน ต่างๆก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความ เมตตารักใคร่ซึ่งกันและกัน นี่ศาสนาของพระองค์มีอย่างนั้น และทีนี้พระมาลัยเถระท่านก็ถาม ต่อไปอีกว่าทำอย่างไรหนอมนุษย์ทั้งหลายถึงจะได้ มาเกิดร่วมศาสนาของพระองค์ พระมาลัยพระศรีอริยเมตไตรก็ อธิบายให้ฟังว่าถ้าผู้ใดต้องการอยากจะมาเกิดในศาสนาของเรา ขอให้ ทำบุญ ฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดร ซึ่งประกอบไปด้วยพันพระคาถา พระมาลัยก็ถามต่อไปว่าการทำบุญ ฟังเทศน์พระเวสสันดรนั้นจะทำอย่างไร พระศรีอริยเมตไตรก็อธิบายให้ฟังว่าการทำ ฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดรนั้น ทั้ง 13 กัณฑ์นั้นจะต้องฟัง เทศน์ให้จบภายในวันหนึ่งคืนหนึ่ง และจะต้องมีเครื่องบูชาคาถาพันอย่างละพันอย่างละพัน ข้าวดอกไก็อย่างละพัน ธงขาวธงเขียวธงเหลืองธงแดงก็อย่างละพัน อะไรอะไรที่จะมาบูชาก็จะต้องให้ครบอย่างละพันว่างั้น นี่แหละ และเมื่อได้เครื่องกิริยาบูชา มาครบแล้วก็ให้มา ฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดร ให้จบภายใน1 วัน 1 คืน นี่แหละถ้าผู้ใดทำได้อย่างนี้ผู้นั้นก็จะ มีโอกาสได้ไปเกิดในร่วมศาสนาของพระ ศรีอริยเมตไตร นี่แหละคือความเป็นไปของศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ถ้าผู้ใดได้ไปเกิดร่วมศาสนาของพระองค์ก็จะไม่มีความอดอยากมากแค้น จะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็น นะ อันนี้เป็นเรื่อง กล่าวบรรยายย่อๆให้พวกท่านทั้งหลายได้ฟัง ถ้าจะอ่านตาม หนังสือตามคัมภีร์ก็ต้องใช้เวลานาน ฉะนั้นก็ขอยุติการกล่าว แสดงมาลัยหมื่นมาลัยแสนให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้สดับรับฟังก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงแค่นี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงได้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยพวกเราทั้งหลายได้ประสบความสุขความเจริญ ปรารถนา อยากจะพบศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
พร้อมกันทุกท่านเทินสา
สาธุ
ว่าจังไร
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
ให้เขามา